ไป ว้า เป็นตาแซ่บสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาหาตัดกุ้ยช่าย จะอยากกินผัดไทยดูดิปลูกทิ้งๆขว้างๆไว้นะเนี่ย ในดงหญ้าอยู่เมืองนอกปลูกง่ายง่ายกุ้ยช่าย ผักแป้นผักแป้น นี่ยายไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยอยู่ใน ป่าหญ้า <laughs> ก็ไม่ค่อยได้กินเนาะก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยดูแลอะไรเขามากมาย ถ้าอยู่ในสวน ที่ปลูกผักอะนะเพื่อนๆอืม เมล็ดมันร่วงไปขึ้นเต็มเลยนี่ แต่อยู่ตรงนี้หญ้าเยอะมันก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยงอกอะนะ เหมือนหอมต้นหอมที่ยายถอนทิ้งนะงอกเต็ม ยังว่าแล้วเนาะผักมันเยอะไม่รู้จะกินอันไหน ยายก็เก็บก่อนนะ เห็นแล้วก็อยากกินกุ้ยช่ายทอดเนาะหอมขนมครก <laughs> ขนมครกกุ้ยช่ายทอด ไปไปเก็บไข่ไข่สี่วันแล้วไม่ได้เก็บเมื่อวานก็ไม่ได้เก็บ สี่วันสิบสองฟองนะคะ อืม ยายไม่มีอะไรเลยมีแต่ถั่วงอกกับไอเนี้ย เท่าที่อ่านดูถ้ายายเข้าใจไม่ผิด ยายนึกว่ามันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนอะไรนึกว่ามันมีมาครบยายเคยซื้อแต่แบบว่าที่ว่าเหมือนที่เขาเขาขายก๋วยเตี๋ยวน่ะ เหมือนมีโคราชเหมือนอะไรน่ะมันมีเส้นมีอะไรมาครบเลยแต่อันนี้ไม่รู้อ่ะ เท่าที่ยายอ่านดูนะเดี๋ยวเปิดดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง ซอสปรุงผัดไทยน่าจะมีแต่น้ำซอสแน่ๆเลย ไอเราก็นึกว่ามีเหมือนก๋วยเตี๋ยวน่ะ นี่อดอดเลยเรามันคืออะไรล่ะเนี่ย มันมีแต่ซอส <laughs> ว้ายไอเราก็นึกว่ามันเหมือนก๋วยเตี๋ยว มันมีแต่ซอสดีนะมีเส้นอยู่ เส้นแห้ง <laughs> เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย เข้าใจผิดว่านึกว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวมันไม่ใช่ คนละเรื่องเลยดีนะที่มีเส้นอยู่วันนั้นไปร้านเอเชียซื้อเส้นมาเส้นเล็ก คนละเรื่องกันเลย นึกว่าเหมือนผัดหมี่โคราชนะมันมีเส้นมีเครื่องปรุงมีอะไรให้เรียบร้อย ไปอันนี้ไม่มีอะไรทั่วเธอก็ไม่มีใส่แค่นี้เลย กินแค่นี้ ยายผัดให้มันนิ่มนิดนิดนึงเดี๋ยวค่อยผัดใหม่เดี๋ยวผัดไอ้กุ้งก่อน นะอันนี้เส้นมันแข็ง อย่าเพิ่งติดนะเดี๋ยวผัดกุ้งก่อนอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งติดนะ อย่าเพิ่งติดกระทะนะ ฟังได้นะอย่าเพิ่งติดกระทะนะ โอ้ย อืมอันนี้ถั่วลิสง โอเค มาแล้วตีไข่ ไม่ไม่รู้ว่าสูตรแบบไหนได้นี่ทำไปมั่วๆ ใส่น้ำ น้ำซอสน้ำซอส ชู นี่ เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง เพราะเส้นมันแข็ง ได้แล้วเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเข้าไป อ๋อลืมเอาไว้แต่งโชว์อึไม่โชว์ไม่เชอะแล้ว ใช้ได้ ผัดไทยได้ตักใส่จานก่อน แม่ เพื่อนๆตอนแรกดูถูกเขา อร่อยตัว ว้ายดูถูกเขาตอนแรก ใช้ได้เลย ไม่รู้ว่าห่อแพงแค่ไหนนะเออเขาใช้เขาท่าเขาท่าขนมาอีกปีหน้า อันนี้เอามาแค่สองห่อนะเหลืออีกห่อหนึ่ง เห็นไหม ว้ายน่ากิน ดีนะที่เขาให้ถั่วมายายไม่มีถั่วลิสงอยู่ในบ้าน ว้ายไป ว้า เป็นตาแซ่บ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาว้าย ว่ามัน ลืมไปบีบมะนาวเห็นในผัดไทยเขาบีบมะนาวก็บีบตามเขา ยังไม่ได้ชิมเลย แต่ตอนผัดชิมแล้วแหละอร่อยอยู่ เขาถ่ายอยู่เพื่อนๆเลย พอได้กินอยู่เอามาปีละโอ้ยโอ้ยหกหกเสียดายเก็บ เออ เอามาปีละ สองซองสามซองก็พอเนาะนานๆกินที อันนี้นิดอันนั้นหน่อย โอ้ยจานเล็กไปไม่น่าล่ะเข้าใจแล้วผัดไทยเขาถึงให้จานเยอะๆผัดไทยนิดเดียว <laughs> เวลาคนมันลำบาก พูดมาก พูดมากกินแล้วเด้อ อืมผัดไทย อืม อยากกินหอยทอด ซื้อแป้งหอยทอดมานะ แต่ไม่มีหอยอืม สะดวกดีเพื่อนๆ เสีย <coughs> เสียแต่ต้องใส่เส้นเอง ต้องซื้อเส้นต่างหากเนาะ บางทีไม่มีเส้นดีนะที่ยายซื้อมาเนี่ยเส้น ทำไมหน้าขาวจัง แสดงว่าใช้เซรั่มได้ผลเนาะ จริงๆก็ใช้แอปอยู่นะแต่ก็ถ่ายอย่างนี้อยู่ทุกวันเนาะ หรือว่าแสง หรือว่าเป็นที่แสงหรือว่าเซรั่มช่วยอะ อืม เห็นห่อน้อยๆนึกว่าไม่อิ่ม อุ่นไอ้นั่นไว้ว่าถ้ากินไอ้นี่ไม่อิ่มจะไปกินเออ ปลาร้าทรงเครื่อง น้ำผลไม้ปั่น <coughs> ดื่มวันละแก้วพอ เราก็ไปกินผลไม้อีกว้ายช่วงนี้ อืม ไปแค่นี้แหละได้ต้องเยอะ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ